สวัสดีครับ ผมโดย ismylife นะครับ วันนี้จะมาเชิญชวนผู้เล่นใหม่ แล้วก็คนที่ยังไม่มีเพื่อนเล่นเกม Dragon Nest นะครับ มาเข้ากิลด์ ismylife นะครับ ก็กิลด์ ismylife นะครับ ยินดีต้อนรับผู้เล่นทุกๆท่านนะครับ ใครที่สนใจก็ทักผมมาในแฟนเพจได้เลยนะครับ อยู่ในใต้วิดีโอนี้แหละ หรือว่าจะเป็นโพสต์ปักหมุดตรงนี้ก็ได้ ก็ทักมาในแฟนเพจได้เลยครับว่าสนใจจะเข้ากิลด์ก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดกันในช่องนั้นนะครับ ส่วน ismylife เนี่ยน่าเข้าอย่างไรนะครับ ผมจะลองถามสมาชิกในกิลด์ดูนะครับ ให้พวกเขาเป็นคนพูดเองดีกว่าว่า ismylife เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับเรามารับชมกันนะครับ
อยากได้เพื่อนๆมาอยู่กับพวกเราเพิ่มขึ้นอยากมีเพื่อนมากขึ้นอยากมีคนลงเน็ตมากขึ้นมีใครที่ดูคลิปนี้ก็ได้โปรดเข้ามาอยู่ด้วยกันเถอะ ismylife ยินดีต้อนรับครับ
อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาเล่นเกมนี้ด้วยกัน เพราะว่ากิลด์เรานะครับเป็นกิลด์ที่แบบทุกคนมีน้ำใจต้องการจะช่วยเหลือนะฮะถ้าใครที่แบบยังยังใหม่กับเกมนี้หรือว่าไม่รู้ว่าจะเล่นกับใครนะครับเอออยากอยากหาเพื่อนเล่นอยากหาเพื่อนที่แบบลุยคอนเทนต์ต่างๆไปด้วยกันนะครับก็อยากให้มาจอยพวกเราได้ครับแล้วพวกเราก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับผม
จริงๆผมว่ากิลด์นี้ก็เป็นกิลด์ commu ที่ไม่ใหญ่
โอเคไม่ใหญ่ก็ได้
แต่แต่แต่ถ้าแบบว่าคนที่อยากเข้ากิลด์หรือแบบหรือแบบหาเพื่อนเล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้ามาในดิสจริงๆก็มีคนคุยด้วยแต่อาจจะแบบเข้ามาบ่อยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคนในกิลด์ผมก็มองว่าไม่ได้ไม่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 ใช่ไม่ friendly อ่ะไม่ได้ปิดลับไม่ได้แบบเรียกว่าไงดีก็ก็ก็คือคุยคุยได้กับทุกคนจะจะไม่จะไม่มองคนใหม่เป็นอากาศผมผมผมค่อนข้างมั่นใจในจุดนี้นะ
เข้ามาได้ทุกทุกเพศทุกวัยเลยไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย
อืม
หรืออะไรก็ตามเข้ามาคุยกันได้
อืม
ถึงจะไม่ได้เล่น Dragon Nest เป็นหลัก แต่ว่าแบบ commu นี้มันเป็น commu Dragon Nest อะเราก็
เล่นปั๊บก็ดีครับ
แบบ เล่นบ้างก็ดีอะ <laughs> อันนี้คือบอกตัวเองอะ <laughs> ประมาณนั้นแหละครับ
เอ่อกิลด์ ismylife ดั้งเดิมเราก็มาจากกิลด์ที่คนในกิลด์ก็เป็นกิลด์ที่พยายามจะสอนผู้เล่นใหม่ๆเนาะที่เข้ามาให้สามารถเล่นเกมได้อย่างมีความสุขหรือไม่ก็อย่างสนุกมากขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็มีทรัพยากรคนพร้อมสอนทรัพทรัพยากรคนพร้อมที่จะสอนผู้เล่นใหม่ๆอ่าหรือเป็นผู้เล่นเก่าก็ได้ที่อยากจะมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเนาะเนื่องจากเซิร์ฟคลาสสิกมันก็มันอาจจะดูเก่าแต่มันก็มีความใหม่ของมันเนาะเออเราก็พร้อมจะให้ความช่วยเหลือข้อมูลต่างๆอย่างเป็นกันเองประมาณนี้ตอบแบบ ChatGPT เลยเหรอ
อ่า
ก็ต้องเราอาจจะต้องเล่าประวัติดั้งเดิมของกิลด์ ismylife ก่อนนะครับ กิลด์ ismylife
<laughs>
ได้ได้ถูกดำเนินเกิดมาจากผู้ก่อตั้งทั้งสองคนนะครับ <laughs> คือคือคุณโดและคุณแม็กนะครับเออและกิลด์เนี่ยครับเป็นกิลด์ที่ดูแลลูกกิลด์ดีมากมีประวัติกิลด์มาตั้งแต่สิบถึงสิบห้าปีถือเป็นกิลด์ที่เก่าแก่ของโลกมากโลก
เดี๋ยว
Dragon Nest ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังมีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้เพราะว่าความสามัคคีภายในกิลด์แล้วก็หัวกิลด์ก็ยังเป็นคุณโดชินติเหมือนเดิมนะครับไม่เป็นใคร
เดี๋ยว ตัดคลิปยากละ
จะเป็นพี่โดต่อไปและจะไม่มีใครแทน
ใช่ ChatGPT ก็จะตอบประมาณนี้แหละ เอออ่า ChatGPT ก็จะตอบว่าจริงๆแล้วกิลเนี่ยเป็นกิลที่ส่วนมากจะเป็นผู้ชาย ซึ่งเป็นกิลที่หลายๆคนก็มีความใจดีแล้วก็เอื้อเฟื้อสำหรับเพศตรงข้ามน้องๆ มันมันเป็นข้อดีข้อหนึ่งในกิลที่ทำให้เราสามารถหรือกฎเหล็กกฎเหล็กของกิลเราคือผู้หญิง priority หนึ่งเสมอครับขอบคุณครับโอ้อย่าถามคำถามยากสิ
อ๋อ
คำถามดีๆ
แล้วเมื่อเมื่อเมื่อกี้คือไม่ได้มาจากปาล์มแต่มาจาก ChatGPT
ใช่ล้วน
ตอบไปเนี่ยนะไม่ถามปาล์มเลยกูถาม ChatGPT ปาล์มดีกว่าได้คำตอบที่ชัวร์กว่า
พูดไปก็ถามว่าผมแก้ตัวพี่พี่ปาล์มเขาก็พูดไปซะหล่อเกินพระเอกละครไปแล้วพี่
อ๋อมีอีกจริงๆเนี่ยกิล Is My Life เราอ่ะมันไม่ได้มีแค่ Dragon Nest เนาะมันจะมีอีกหลายเกมอย่างเช่นอืมเอาเบีย
ตัดออกก่อน
เดี๋ยวอย่าตัด เออยังมีจริงๆอ่ะ Is My Life มันก็มีอีกหลายเกมอาจก็อย่างที่คนอื่นบอกก็คือมันก็ไม่ใช่ Is My Life ของ Dragon Nest เกมเดียวเนาะเราก็ยังสามารถเล่นเกมอื่นได้
เช่น
เอาเบียน เล่นเอาเบียนมีกิลที่ชื่อ Is My Life เลย ไม่ต้องสร้างสามารถเข้ากิลได้เลยเออมีคนพร้อมสอนเล่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พร้อมสอนอีกแล้ว
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย
อืมแต่ถ้าเป็นผู้หญิง
ก็จะ priority หมดเลย
เอาอยู่
เขารู้
อ๋อเจรู้
เขารู้ว่า ChatGPT จะตอบ
อ๋อ ChatGPT ตอบเมื่อกี้นี้โอเค
ก็ชวนชวนเข้ากิลอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ Is My Life มีอะไรน่าสนใจบ้างที่คนเขาจะเข้ามา
อ่าก็มีมีน้องไปครับหล่อ
อืม
จริงๆกิลมาไลก็ผมเรียกว่าเป็น newbie friendly แล้วกัน เพราะว่ากิลเราก็มีหลายคนที่มาใหม่เนาะแบบว่าอาจจะเคยเล่นตั้งแต่เซิร์ฟแท้ตอนนู้นแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นหรือไม่ก็มาใหม่แบบไม่ค่อยรู้อะไรเลยอะไรประมาณเนี้ยก็กิลเราอะสอนผู้เล่นใหม่มาเยอะแบบหลายคนแล้วแล้วเขาก็ทุกวันนี้ที่เขายังเล่นกันอยู่ก็ผมก็คิดว่าเขาก็เล่นกันเก่งแล้ว ผมก็เลยแบบเออถ้าให้แนะนำว่ามาเข้ากิลอ่ะก็แนะนำเป็นกิลเรา คนที่แบบว่ายังไม่ยังไม่มีกิลและยังเป็นผู้เล่นใหม่เงี้ยเรายินดีพร้อมจะสอน ถึงต่อให้เป็นคนที่รู้อยู่แล้ว แบบคนที่เป็นผู้เล่นเก่าอะไรประมาณเนี้ยถ้าตอนเนี้ยยังไม่มีกิลก็ยังยินดีเหมือนเดิมครับทั้งผู้เล่นเก่าทั้งผู้เล่นใหม่เลย เราก็จะแบบเออจัดตี้ให้มีกิจกรรมนู่นนี่นั่นคุยกันสนุกนี่แหละ แล้วก็เหมือนที่พี่ปาล์มบอกไม่ได้เล่นแค่ Dragon Nest ชวนคนในกิลเล่นเกมนู้นเกมนี้กันก็ได้
เช่นเกมอะไรนะปั๊ม
เอาเบียนครับ
เอาพี่ แล้วก็ตอนนี้ผม พี วี พี Recruitment ครับ ผมหาเพื่อนเล่น พี วี พี อยากได้คนถ้าแบบเป็นคนที่เล่น พี วี พี แบบเขาเรียกว่าอะไรอะจะมีกิลบางกิลที่แบบเออเน้น พี วี พี บางกิลก็เน้น พี วี อี เนาะผมคิดว่ากิลเราอะเน้น พี วี อี ในระดับหนึ่ง แต่ผมก็อยากเออให้คนที่แบบเล่น พี วี พี เยอะๆเข้ามาเหมือนกันบ้างนะ ก็เรียนเชิญครับประมาณนี้
เออ
ไม่มีอะไรจะพูด เป็นคนไม่ friendly
โอ้โห
เชื่อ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 
เชื่อไม่ได้
พูด <laughs> เดี๋ยวดูแลเองเข้ามาเยอะ
มีอะไรอยากจะพูดกับพวกเขาก่อนเข้ามาไหมครับ
รักนะครับ
โอ้ผมนี่ standard เลยผมก็คงแบบยินดีต้อนรับอะครับพี่ผมเป็นผมเป็น standard guy พี่
ใครใครอยากสัมผัสกิลแบบในอนิเมะนะคะ ลองเข้ามาได้
ตอบไม่ถูกเลยว่าเป็นแนวไหน มันมีทั้งดีทั้งร้ายนะถ้าบอกอนิเมะเนี่ย
แนวผจญภัย
เอ
feel good
อ มิตรภาพโถยเอ้ย first impression หนูจริงนะจำได้แค่ว่าวันแรกที่หนูเข้ามาหลังจากพี่โดเลิกไลฟ์หนูก็พี่ๆแล้วพี่ๆก็คุยเรื่องซีเรียสใส่กัน แล้วแล้วพี่ดิวก็บอกว่าเราไม่คุยกันแบบนี้นะ
โอเค
ไม่คุยกันแบบนี้นะอย่าเพิ่งหนีไป แล้วก็มีการถามความเห็นหนูด้วยแบบงงๆหนูก็แบบว่าเอ๊ะฉันในฐานะคนนอกฉันพูดได้ด้วยเหรอตอนนั้นแบบว่าเพิ่งเพิ่งเข้ามาดีครั้งแรกเกาะเบาะครั้งแรกเลยอะสนุกดีนะจริงๆจริงๆหนูแบบว่าตอนหนูนั่งแล้วแบบคุยเรื่องซีเรียสกันหนูอู้น่าสนุกจัง
เราพอจะรับความคิดเห็นของทุกคน
ถ้าเขามาจาก YouTube กับ Facebook เขาก็น่าจะเล่นเป็นอยู่แล้ว ก็บอกว่าเตรียมตัวรอน้องปืนกันครับ เราจะทำตี้ปืน แปด ตัวพี่เอาพี่เอาเสียงนี้ไปด้วย เข้ากิวมารับเงิน ยี่สิบ จี ได้จากพูดชื่อไม่ได้จบ
เอ้า เอ้าใครอ่ะ ยี่สิบ จี
เข้าเงินมารับรับเงิน
เอาเงินมา
วันนี้ถั่วจะผวนคำอีกวะเนี่ย
ไม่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 ถั่วจะไม่พูดเลยถั่วจะเม้ม
เข้ากิวมาอย่าลืมริวเสาฮี
ไม่พูดแหละโถยอยู่กันแบบ family
Family แบบหยุมหัวกันทุกวัน
นี่ไงพี่มีหัวมีหัวหัวกิวหวยกิวด้วย
หวยกิวก็น่าหนุกอยู่นะพี่เออสนุกดีอ่ะ
มี community พร้อมช่วยเหลือ แล้วก็มี voice chat อยู่กิวนี้จะมีคนชวนเผาทุกวันครับ
คืนนี้ก็เข้ามาคุยกันเยอะๆได้ พวกเราไม่กัดเข้ามาจะสนใจ Dragon Nest แต่ว่าถ้าอยากได้เพื่อนเพิ่มเติมก็ยังมีผู้คนพร้อมเป็นเพื่อนคุณเสมอนะฮะใช่
ครับ
คนน่ารัก
ได้ Dragon Nest
ไม่ บ้างเล็กน้อยก็ตาม
ได้ Dragon Nest แล้วแถมเลยโปรครับ
Dragon Nest แทนรีโปครับ มีเกมอื่นมากมายเลยละไปเรื่อยละ
ไม่ว่าจะหาเพื่อนสาวหรือเพื่อนหนุ่มก็จะมีเพื่อน
ใช่หากคุณเหงาๆหน้าโต๊ะคอมไม่วันวันไหนที่คุณเปล่าเปลี่ยวใจ สามารถเข้ามา Discord ได้ทุกคนพร้อมคุยกับคุณเสมอ
โอ้โห
เพียงแค่คุณเอ่ยปากหรือไม่เอ่ยปากก็ตาม เราก็จะตามคุณมานั่งคุยด้วย
ที่มีเรามีทุกอาชีพรวมไปถึงมิจฉาชีพมวนมวนจอยๆ ไปแล้วครับขอบคุณครับ ไว้เจอกันครับจริง see you tomorrow เจอปืน
ใส่ก็เสียตัดใส่ก็อันตราย ตัดทิ้งก็เสียดาย
เสียดายไร เสียดายคุยกันเล่นนะแหม
เห็นด้วยไม่ไม่เห็นด้วยครับไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยนิดหน่อย
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยนิดหน่อย
เราเราต้องแฉะภาพไว้ไกล เรายืนกับเราอยู่กับมูลอดที่เก่งที่สุดของกิลเรานะ ดูยังไงก็มูลอดชัด
ไฟยาเขาไม่ได้หรอกเขาต้องพอกายภาพ
ยากยาก
ดูคนดี
ดูเป็นคนดีดูชื่อตัวละครที หายหมด ความดีที่สั่งสมมา
ผมอยากเป็นคนเกาหลีไงครับพี่
ไว้ค่อยอุ๋ยอาทีหลังแล้วกันครับ ต้องมีเพลงประกอบด้วยหรือเปล่าพี่แบบ feel แบบตอนแบบไคลแม็กซ์ของอนิเมะแล้วก็มีเพลงประกอบแล้วทุกคนก็ตะโกนว่า เอคุซ่า
<laughs>
<laughs>
เนี่ยหนูเริ่มพูดเรื่องแบบ เข้ามาคุยเรื่องอนิเมะได้นะหนูพร้อมคุย